อรุณสวัสดิ์เช้านี้ที่เกาะคุ้มนะคะ ทุกคนอยู่ที่คุ้มนางพยานค่ะ ก็สำหรับเช้าวันนี้นะคะ ก็อากาศดีมากเมื่อคืนฝนตก ฝนตกคือแบบตกแบบตกทั้งคืนอะทั้งคืนที่แปลว่าทั้งคืนจริงคือ ตกจนถึงเช้าอะทุกคนก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ตอนเช้านี้ก็คือเดี๋ยวเราออกมาทานข้าวทานอะไรกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ ช่วงเช้าเป็นแบบนี้เลย นี่บรรยากาศช่วงเช้าของที่นี่นะคะ หลังจากที่เมื่อคืนฝนตกไปหาใหญ่ นี่ อากาศดีมาก อันนี้พี่ชาลงไปดำน้ำแล้ว เช้ามาก็จะเป็น feel ประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้ฟ้าใสมาก ใสปิ๊งใสจนร้อนร้อนเวอร์เวอร์ นี่ โอ้ร้อนจริงอะไรจริงทุกคนเนี่ย ดูดิ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนตอนนี้ก็คือ น้องพลอยกับพี่หมวยกำลังเตรียมตัวอยู่กำลังจะลงไป ดำน้ำแล้วก็เดี๋ยวจอยจะพาทุกคนนะคะ เดินไปดูลายอาหารเช้าเอออาหารเช้าของที่นี่เขาก็ จะเป็น feel แบบอาหารจานเดียวนะแล้วก็ให้เราสั่งนี่เราทานอาหารเช้ากันตรงนี้ นี่นี่นี่ ทานตรงนี้จ้ะ แล้วก็ ก่อนจะสั่งอุ้ยก่อนจะสั่งอาหารเช้าเขาก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวก บาร์เครื่องดื่มบาร์กาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ นี่ มีผลไม้เป็นสับปะรด นี่อันนี้ก็คือจะเป็นอาหารเช้านะคะ ทุกคนเขาก็จะมีพวก ไข่ต้มไข่ม้วนไข่ดาวขนมปังสลัดอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ มีข้าวต้ม มีผัดกะเพราหมูกะเพราไก่ อันนี้เพิ่มไข่ดาวไข่ลวกได้นะคะนี่อันนี้ก็คือเขาก็จะ ฟิกให้ท่านละหนึ่งชุดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครทานไม่อิ่มหรือว่าอยากทานเพิ่มอะไรเงี้ยก็จ่ายตังค์เพิ่มนะจ๊ะ
หมายถึงว่า หน้าว่าลมมันตีมาตาเนี่ยทรายก็จะขึ้นมาครับแต่ถ้าเป็นหน้าลมเบ้า มันจะทรายจะกลับไปทางนี้แล้วไปจะไปต่อไปทางโน้นแทนช่วง เดือนพฤษภามิถุนามันจะนี่ครับจะออกไปทางนี้โซนออกไปทางนี้เยอะ แต่ถ้าเป็นเดือน ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยเขาจะ ลมลมมันจะตีมาตานี้ฮะมันจะขึ้นกลับไปโน่นไอ้ขึ้นไปโน่นปุ๊บทรายก็จะตามไป แต่ช่วงนั้นน้ำจะใส มากดูปลา
ไหนพี่
เนี่ยครับ
โอ้
ไอ้ที่เห็นเป็นคิวๆนะครับ
พูดจริงเหรอ ก็เป็นริ้วๆดำๆตรงนั้นนะพี่เขาบอกว่าตรงนั้นนะเป็นฝูงปลา
จากนกกระปากระบอกว่ามันจะมีหัว
เออ
อ๋อ
ไอ้ที่รู้ว่าไอ้เกาะไอ้เกาะไข่มันเลาะมันมีจริงเหรอ
เหรอ มันมีจริงๆเกาะไข่หัวล้อพี่เขาบอก
มีครับ แล้วอันซีนจังหวัดตราดเหมือนกันฮะ
แล้ว
เออ จริงนะพี่เตา
แต่เราเราไปขึ้นที่
เกาะไข่มันเลาะที่มีต้นมะพร้าวต้นเดียวนะ
มันเป็นต้นไม้ครับ
ใช่
เป็นต้นไม้ใช่ไหม
ไม่ใช่ต้นมะพร้าว
เออ
อันนี้เป็นต้นไม้ไม่ใช่ต้นมะพร้าว
แต่ในการ์ตูนมันเป็นต้น
ครับ
ต้นมะพร้าว
ในการ์ตูนเป็นต้นมะพร้าว แต่ถ้าน้ำมันขึ้นเต็มมันก็จะไม่เห็นไปไม่ได้ครับต้องช่วงน้ำลงอย่างเงี้ยมันจะนั่นเราก็ไปก็คือเราไปก็ไปถ่ายรูปแค่นั้นแหละ
ขึ้นไปถ่ายรูป
ถ่ายรูปกับต้นไม้ต้นนึง
ไปดำดูปลาการ์ตูนไหมคะ
ปลาการ์ตูน
พี่ชายบอกว่าเจอแต่ปลาข้างเหลืองเต็มเลย
ตกดิ
เหรอ
ตกดิ
เฮ้ยแหมเมื่อวานได้วันนี้ทำไมได้ตกกันเนี่ย
ได้แล้วติดใจ พลอย คนไหนดิเราสองคน
เย้ ก็ขอติดเรือเขาด้วยค่ะแล้วก็แวะไปเที่ยวแป๊บหนึ่งค่ะแล้วก็กลับมาเพราะว่าตอนกลางวันนะทุกคนที่เกาะอ่ะที่ที่พักอ่ะมันไม่มี มันไม่มีไม่มีไฟเพราะว่าเขาจะเปิดไฟเป็นเวลาค่ะเดี๋ยวก็ ไปเจอกันบนฝั่ง โซดาอยู่หน้าเรือโซดาเป็นหมาของที่นี่เด้ดูเด้ น้องขึ้นไปแบบนั้นน้องไม่กลัวเลยอ่ะ
ไม่กลัวเลยอ่ะ
กระแทกตกลงไปเลย
เนี่ยนั่งแล้วนี่
เฮ้ยแจ๋วมาก ถึงฝั่งฝันแล้วทุกคน ตามเขามาเที่ยว
ถามพี่เขาพี่เขาตามมาส่งน้อง
ตามมาส่งน้อง
ตามมาส่งน้อง
ส่งลูกค้า
ส่งลูกค้า
ตามตามมาส่งลูกค้าค่ะ
โซดา
โซดาดีใจหรือเปล่า
เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ
ไปไหนต่อคะเนี่ย กลับกรุงเทพ กลับกรุงเทพเลย
มาโอ้โหนั่นเลยสบายเลยอ่ะ
ไหนอ่ะ
แกสามคนรับ
บ๊ายบาย
บายบา ย รู้จักก็หรอก
ไม่รู้จักอ่ะไปกับเขาด้วย
บายบายทุกคน
ไปทุกคน
โซดามันนำหน้าไปแล้วมันเป็นผู้นำทางเดี๋ยวถามเวลากลับเขาด้วยนะ
อืม เขากลับกี่โมงก็ไม่รู้อ่ะ
เราต้องหาเรือไปเลย รอไปพรุ่งนี้
ให้เขาเอาสภามาให้เราดีกว่า
งั้นแต่รออยู่นี่
ป๋ากลับกี่โมง
กี่นาที
ตอนนี้สิบเอ็ดโมง
แล้วแต่ครับจะกลับกี่โมง
อุ้ย
เดี๋ยว
พี่เสร็จงานกี่โมงแต่ตรงนี้ใช่ไหมลูก
จะเดินไปด้วยกันนั่นแหละ
ก็แล้วแต่ป๋าป๋ากลับผมก็กลับมา
ใช่
แค่แค่ติดมาเที่ยว
เราแค่อยากมาเที่ยวเฉยๆ
หนูหนูเสร็จงาน
ป๋าไม่กลับผมก็ไม่กลับ
ซึบ
บ่ายโมงใช่ไหมลูกโอเค
บ่ายโมง เขาบอกว่ากลับประมาณบ่ายโมงค่ะเราก็จะไปเดินกับเขานี่แหละ ไม่รู้เขาจะเดินไปไหนกัน บ่ายโมงเจอกันที่ท่าเรือตรงนี้นะคะ
ไอ้จอยมันจะไปดูน้องเขาว่าน้องเขาจะไปซื้ออะไร
อ๋อน้องเขามีมอเตอร์ไซค์เหรอ
ของ
อ้าว
เขา
นึกว่า
ไอ้นี่
เรานึกว่าเขามีมอเตอร์ไซค์แบบว่ามาจอดรอออกพอขึ้นฝั่งปุ๊บก็
นี่พี่พี่เคยมานอน
มอเตอร์ไซค์ไปเลย
ที่ที่โรงแรมแล้วมีเรือนไทยนอนเลย
นี่ เราก็ไปเรื่อยค่ะทุกคนก็ ข้ามมาเดินเล่นที่ฝั่งเพราะว่าตอนนี้นะคะที่เกาะก็คือไฟไฟฟ้าไม่มี ไม่มีไฟค่ะเราก็เลยข้ามมาฝั่งนี้ มาหาอะไรทำแก้เบื่อไปเรื่อยแล้วก็จะมาเดินดูตลาดค่ะมาเดินดูวิถีชีวิตของคนที่หาดบางเบ้ากันค่ะว่าเขาแบบทำอะไรยังไงแต่ว่าจริงๆแล้วว่าตอนนี้ก็คือเงียบมาก
ป้าจะซื้อแมวแล้ว
เงียบมากแบบมาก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 
ใครจะนั่งใครจะนั่งรถบ้างป้าจะเข็นให้
เออ อันนี้เขาจะเข็นรถแล้วนะคะผู้หญิงซนมากค่ะ
พลอย พลอยนั่งไหมป้าเข็นให้
ป้าจะเข็นไปไหน
เนี่ยเดี๋ยวเรามานั่งตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเราจะมานั่งเล่นร้านกาแฟตรงนี้
เดี๋ยวให้พี่เขาถ้าเจอพี่เขาซื้อให้พี่เขาพี่เขาไปนั่งตรงนู้นก็ได้พี่ไม่อยากนั่ง
ตรงนี้เขามีร้านคาเฟ่
เดี๋ยวเราเดินไปเที่ยวข้างหน้าก่อน
เราเดินไปเล่นข้างหน้าค่ะอันนี้เราก็ ติดเรือเขาออกมา ตลาดบางเบ้าพี่เขาบอกอันนี้เรามีไกด์ พี่แต่ว่าจริงๆเราดูแล้วเหมือนตลาดมันเงียบๆไปเนาะเมื่อก่อนร้านมันเหมือนจะเยอะกว่านี้ไหม
เงียบครับ เยอะครับตั้งแต่จะไม่มีโควิดมันจะ เยอะกว่านี้ครับ
อ๋อ
คนนี่แทบจะเดินเบียดกันเลย
เนาะแต่ตอนนี้คือเงียบมากที่เดินเข้ามาแต่ว่ามันก็ยังแลใหม่ๆอยู่เลยเนาะ
ครับ ประมาณคือบางคนเขาก็รีโนเวทใหม่อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ถ้าปกติโอ้ย แขกเดินเนี่ยเรา เบียดกันเลยครับ
ตรงนี้มันมีตลาดสดไหมคะหรือว่าไม่มีเลย
เขาก็มีชาวบ้านขายทั่วไปครับมันไม่มีถ้าเป็นตลาดสดมันจะเป็นแค่ตามร้านขายกับข้าวเนี่ย
อ๋อ คือเขาก็จะมีร้านขายของแบบนี้ตอนขามาแล้วก็ผ่านนะแต่ตอนขามาเหมือนเปิดไม่กี่ร้าน โซดาคือแวะไปทั่ว แวะทั่วไป นี่ มีน้องอยู่คนหนึ่งทุกคนคือนางเก่งมากมาจากกรุงเทพคนเดียวค่ะนั่งรถมาเป็นน้องผู้หญิงก็คือนั่งรถมาแล้วก็มาต่อเรือแล้วก็เออมาเที่ยวคือใช้ชีวิตคนเดียวอ่ะน้องบอกว่าคือจริงๆแล้วว่าเวลามันก็อาจจะไม่ได้แมทช์กันน้องก็เลยไม่ได้มากับเพื่อนแต่ว่าจริงๆแล้วเราว่าน้องเขาโคตรเก่งเลยอ่ะเพราะว่าที่เกาะคุ้มอ่ะคือมันไม่มีอะไรเลยเว้ยแล้วมันก็เป็นที่ที่แบบว่า เออถ้าเกิดว่ามาคนเดียวมันก็จะดูเหงาๆอยู่นะแต่น้องคือเก่งมากอะทุกคนแล้วตอนนี้ก็คือเรามาแวะอยู่ที่เซเว่น มาดูว่าเซเว่นมีอะไรกินเพราะว่าที่เกาะไม่มีอะไรกินเลย ตอนนี้ก็คือแวะมาหาซื้อเสบียงในเซเว่นตอนนี้ได้กล้วยตากมาแล้วหนึ่งอัน นี่ ข้ามมาเพื่อจะจะซื้ออะไรพวกนี้เพราะว่าฝั่งนู้นไม่มี แต่ว่าจะบอกว่า ถ้าซื้อมาแล้วนะแล้วก็กินให้หมดที่นี่พอกินเสร็จแล้วก็ข้ามไปแต่ตัวนะคะเพราะว่าฝั่งนู้นนะคือเขาไม่ให้เราเอาอาหารแล้วก็ไม่ให้เราเอาเครื่องดื่มอะไรเข้าไปเลยเพราะว่าก็คือห้ามทุกอย่าง เพราะฉะนั้นก็คือกินที่นี่ให้เสร็จนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ค่อยข้ามไปเกาะ พี่เขาใจดีมากอ่ะเขาให้เราติดเรือออกมาด้วยเพราะว่าปกติแล้วว่าค่าน้ำมันแพงมากทุกคนคือไปกลับอ่ะคือพันหนึ่งแล้วอ่ะเพราะว่าเรือพี่เขาเป็นเรือแบบว่าเรือสองเครื่องใช่ป่ะค่าน้ำมันก็ค่อนข้างแพงแล้วก็ เมื่อกี้นี้ก็ที่ออกมาได้ก็เพราะว่ามาส่งน้องคนนึงค่ะเขาก็กำลังจะกลับขึ้นฝั่งเราก็เลยติดเรือเขาออกมา เดี๋ยวหาอะไรกินกันก่อน ทำอะไรคะพิจารณา
อันนี้มีถัง
อันนี้เราก็ไปเป็นฐานไงแล้วเราก็สร้าง
แล้วเราก็
ตายแล้ว ไม่มีอะไรทำก็หาทำนะคะ
นี่ไงมีประสาทนี้ด้วย
มีนี่ใช่ไหม
เอาละอันนี้ไหม
เอาไหม
เด็กน้อยที่สุดอะให้เป็นคนเลือก
เอาอยากเล่น
อยากเล่น
อยากเล่น
ไม่ได้เล่นนานแล้ว
อะ เอาไป
โอเคอันนี้ใช่ไหม
สภาพมาก หนูอายุเท่าไหร่อะคะลูก
เดี๋ยว เดี๋ยวนึกว่าจะถามหนู
อายุแปดขวบ
<laughs> ส่วนหนูล่ะคะหนูอายุเท่าไหร่ล่ะคะ
หนูสิบแปดค่ะ
สิบแปดบวกหรือสิบแปดลบ
บวกบวกบวก
บวกบวกบวก ได้มาเอี่ยงว้าวมากเลยอ่ะ
มาเพื่อนเพื่อนเพื่อนยังกินมาม่าเราถือให้เพื่อน
มาม่าเราหมดแล้ว
อ้าวนู่นนู่นเดี๋ยวไม่หยิบนะ มีที่ทิ้งอีกไหม
เอ็งไปฝากพี่เขาจริง ทำไมทำแบบนั้นน่ะ
แลกกัน
โอ้ตายแล้ว อืม
ก็เหมือนพกไปไหนมาเดินด้วยไปเล่นตอนเช้า
น้องให้ตานั่งเล่นดีมั้ง
ไปได้ที่ตักทรายมาทุกคนกิจกรรมเย็นนี้ก็คือนอกจากจะตกปลาตกหมึก แล้วก็
อันเนี้ย
อันนี้เหมาะสำหรับใครคะ
เหมาะสำหรับน้อง
ใจมากนี่
เราก็
ตกใจคือพี่หมวยวิ่งหนีอันนี้
ก็ยืนดักรออยู่ เออไม่นั้นเดินไปแล้วสิเออยืนดักเราอยู่บอกพี่หมวยต้องมีนี่แน่เลย
ดีกูไม่เคลี้ยงไอ้นี่ทิ้ง
ไม่ระบายสีนั่นเหมือนเลย
ดีไม่เคลี้ยง
ว้าว
โอ้ยเพื่อนเดนเนี่ย
ว้าว
โทรเขาเขาไม่คุยกับเราเลย จะหลอกงูเราอีก
อืม ทุกคนตอนนี้ก็คือข้ามมาที่ฝั่งใช่ป่ะเจอร้านรองเท้าเขาเป็นรองเท้าแบบ เป็นรองเท้ายางพาราค่ะแล้วก็
อย่างนี้คือใส่
ทำ ทำตามทำตามแบบว่าแบบที่ดักได้อะ
ใส่อย่างนี้
เนี่ยแล้วก็มิกสีมิกอะไรเองได้ด้วย
นี้เลยใช่ไหม
เขาบอกว่าผลิตจากวัสดุคุณภาพตัวพื้นดีไซน์พิเศษช่วยลดการลื่นไถลบนพื้นนะคะทนทานสวมใส่สบายมีหลายสีให้เลือกลูกค้าสามารถเลือกสีเองได้ด้วยนะจ๊ะ
เออ ซื้อให้หลาน ซื้อของเล่นแล้ว
นี่ดู
แล้วแบ่งของเล่นเราด้วยนะ
อุ้ยตายแล้ว
พอดีไหมคะสามพอดีพอดี
พี่อันนี้เบอร์อะไรสามหกเหรอ
พี่ใส่สามหกสามหก
หนูลองดีสามหกหนูใส่ได้ปะวะ
อ่าได้สิคะมานั่งสิคะคนสวย
พี่ก็น่าจะ เท่ากัน
ไม่มา
ของหนูอ่ะเพราะว่าแล้วพี่ก็กล่าวว่าเดี๋ยวกลับมาก่อนแล้วจะมาดู
นี่เราได้แล้วทุกคน ของเราซื้อสีนี้ไป
พอดีติดติดติดเขามาเที่ยวก็เลย
นี่
บอกให้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยว
ไปได้รองเท้ามาแล้วทุกคน ให้ดู
ถอดรองเท้าก่อน
นี่
คนแล้วอยู่ข้างในแน่เลย
รองเท้าแบบนี้ เสื้อเนี่ยเราอาศัยเขาออกมาใช่ป่ะก็น่าจะรอสักแป๊บหนึ่ง เขานัดไว้ประมาณบ่ายโมงค่ะก็เดี๋ยวบ่ายโมงก็นั่งกินกาแฟที่นี่แป๊บหนึ่งนะคะ
โทษเหรอ เขากินโทษ
ทุกคนตอนนี้มาแวะอยู่ที่ร้านวิวทะเล
สองคนก็ฝั่งโทษ
วิวทะเลคาเฟ่ค่ะ เออบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ นี่บรรยากาศข้างใน ทุกคนก็วิวด้านนอกนะคะก็เป็นประมาณนี้เลยค่ะร้านเขาจะอยู่ติดกับบริเวณท่าเรือเลย ที่นั่งก็มีหลายโซนนะคะให้เลือกส่วนอันนี้มันก็จะเป็นโซนด้านนอกค่ะมองไปก็จะเห็นเกาะต่างๆแล้วก็ตรงนี้ก็จะคือจะมองเห็นท่าเทียบเรือนะคะก็คือร้านอยู่ติดกับท่าเทียบเรือเลยค่ะ นี่ โซนที่นั่งก็มีเยอะมากให้เราเลือก อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มนะคะทุกคนที่เขาแนะนำเขาบอกว่ามันเป็นน้ำแบบ feel แบบเสาวรสค่ะแล้วก็ผสมกันกับอะไรวะ ผสมกันกับ มะม่วง ดูกันว่าอร่อยเปล่า รสชาติก็ งงๆแต่ก็สดชื่นดีค่ะ ก็เดี๋ยวหลังจากตรงนี้นะคะทุกคนเราก็จะนั่งรอ เรือเพื่อข้ามกลับไปที่เกาะคุ้มเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าเราติดเรือพี่เขาออกมาก็ตอนนี้พี่ๆเขาน่าจะไปซื้อแบบพวกอาหารไปซื้อกับข้าวอะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวนั่งเล่นกันที่นี่สักพักหนึ่งค่ะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะคุ้มนะคะ จะกลับกันแล้วทุกคนนี่ ไปซื้อไอ้นี่มานะ ที่ตักทราย
จะไปเล่นจะไปเล่น
จะไปเล่นทราย ที่เกาะก็มีโถเอ้ย
อ้าวโถ
นี่ น้องไปซื้อของกันมาทุกคน ไปซื้อของซื้อกับข้าว กับข้าวเต็มเลย
เอวสีเขียว
อ่า
เอ อ
เวลาเดินมานี่ที่เขาชอบแซวกัน
จะว่าอะไร
เพิ่งออกมาจากเรือนจำไหน
ออกมาจากเรือนจำไหนเนี่ย
แล้วมันรู้ได้ไงเรือนจำมัน
อยู่แถวบางขวางหรือเปล่า
เรือนจำเป็นสีนี้ใครบอก
อยู่อยู่ปกติอยู่ก่อนหนูก็ใส่แต่วันนี้หนูไม่ได้ใส่ค่ะ
ไม่ใช่ ปกติอยู่เกาะอยู่เรือนจำอะเหรอ
เป็นอย่างนี้ไงที่เต่าเป็นกางเกงเหมือนขาลอยใช่ไหมกางเกงเลใช่ไหมผูกใช่ไหมสีน้ำตาลแล้วก็เสื้อกระสีน้ำตาล
ค่ะ กางเกงเขียวเสื้อน้ำตาล
เสื้อกางเกงเขียวเสื้อน้ำตาล
กางเกงเขียวด้วยเสื้อน้ำตาล
โอ้โห
อยู่แดนไหนต้องถามว่าอยู่แดนไหน
หมวก หมวกแดง
บอก
แต่ก่อนเขาจะใส่แบบนี้กันแล้วทีนี้เขาไม่ได้ใส่หนูเลยไปเก็บห้องแม่บ้านหนูก็เลยเอามาใส่มันมีถุงใหญ่มีเยอะ
อืม
หนูก็เลยเอามาใส่
นี่ในเรือนจำดี
ปีกน่าจะ
กลับกันแล้วทุกคน
ยาว
มาแป๊บหนึ่งมาแป๊บหนึ่งสักสามชั่วโมง
แล้วมันก็ไม่โดดด้วยนะ
อืมอยู่นี่มาขนของ
เฮ้ยเอาไอ้ทุกมาใส่แย่ว่ะ
โอ้ยทุกแค่จะออกจากนอกบ้านทุกก็จะตายแล้ว
ทุกคนเดี๋ยวพี่เขาจะพาเราไปโฉบบริเวณที่เขาดำน้ำดูปะการังกันค่ะ เพราะว่าจริงๆอ่ะมันอยู่หลังเกาะหลังเกาะที่เราอยู่ใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดว่าเดินมาเองมันเดินไม่ได้ เพราะฉะนั้นน่ะต้องนั่งเรือไปอย่างเดียวแต่ว่าเราไม่ได้ลงดำนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าพี่เขาจะพามาก็เลยไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมาเลย โกโปรเลยก็ไม่ได้เอามาแต่เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศตรงนั้นกันค่ะว่าเขาดำน้ำตรงนั้นน่ะเขาเป็นยังไงกันบ้างมีคนไปดำเยอะมากเลยนะ ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เขามาดำน้ำดูปะการังกันค่ะพี่เขาพาเรามาโฉบแถวนี้ จริงๆอ่ะ เขาบอกว่า เราขอเดินออกไปข้างหน้า อ๋อเขามีปะการังตรงนี้เหรอคะ
โอ้ปะการังเยอะมากมาดูมาเร็วๆ
มันก็มีทั่วไปแหละครับ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นอ่าวกว่า
เหรอ อ๋อเราออกมาดู
โซดาโซดาอยู่เฉยๆนะ
อ๋อนี่ไง เต็มเลย ว้าว ไม่ต้องดำลงไปก็ได้นะทุกคน ถ่ายแบบนี้แหละ
ถ้าเราลงไปเรามีขนมปังในมือมันก็มากินในมือเลย
เหรอคะ โอ้
ไม่ไหวว่าเมา
น้องรู้ได้ไงเนี่ยว่าตรงนี้มี
ครับ
ทุกคนดูปลาดิเพียบเลยอะ นี่
ขับแน่นๆ
มาถึงทะเลทั้งทีก็ต้องเล่นทรายนะคะทุกคน
เราต้องเราเราต้องเอาน้ำผสมเหรอต้องเอาดินเปียก
ไม่งั้นมันจะไม่แน่นนะคะ ถ้าไม่เอาดินเปียก
อืมเดี๋ยวเราไปตักน้ำให้ เราก็ต้องมีหน้าที่ไปตักน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะตักน้ำมาผสม อันนี้
นี่เอาดินเปียกนี่ไงตัวเอง
อ๋อ
อ๋อตอนนี้ก่อน ก่อน
<laughs> หนู
คุณครูต้องทำอย่างนี้ป่ะ
หนู ตักน้ำเร็ว
เออแล้วเอามาใส่ให้มันแน่นๆ
อ๋อเหรอต้องทำแบบนี้เหรออ้าวแล้วทรายมันไม่เปียกเหรอ
มันเป็นฐานไง
แค่เนี้ย ป้าว่า
เย้ตอนนี้ปราสาททรายของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
พลอย พลอย ตักดูสิ ให้เขาใส่อย่างนี้เลยไหมเนี่ย
นี่ ดู ผลงานการสร้างสรรค์ของ คุณป้าและคุณหลาน เย้ เย้มื้อเย็นของเรามาแล้วทุกคนวันนี้กินอะไรเนี่ยเมื่อวานเห็นโต๊ะข้างสั่ง กุ้งแช่น้ำปลา น้ำพริกสั่งซ้ำ ห่อหมก
ไปฉีดฉีด
มีค่ะ
อืมอะไรอ่ะ
ตัวไหน
เขาไม่ได้ลงมาด้วยค่ะ
อ๋อปกติมาไหม
นี่
มา
อันนี้มันเป็นอะไรนะเนี่ย
อ๋อ มีลูกไหมยัง
แล้วเราแล้วเราจะ
ยังค่ะ
เฮ้ย ไปไหนเรา
กิน
น้องน้องเขาน่า
สัมภาษณ์ก่อน
นี่ไข่
รักนะ
มี
เจีย
ไปต้อน
ลูกยัง
ว
เขา
นะยังไม่มีค่ะ
น่ารัก
แล้วเราก็สั่ง
หมดแล้ว
โน่นโน่นไก่ทอด
เสียใจเลย
เป็นช่างค่ะแต่ว่า
อยู่ที่ไหน
มา
เขา
ลูก
ซ้ำ
คนที่ขนของเมื่อวานค่ะ
คนที่ยมน้ำแข็งเมื่อวาน
อ๋อ
เหรอ
ถ้าเวลามีลูกค้าเยอะเขาก็จะลงมา
เราว่าจะมาขอ
นี่อันนี้เมนูวันนี้ก็คือหอย
นะ
หอยเงาะนี่หอยเงาะทุกคน
อะไรอ่ะ
เนี่ย
ขึ้นไปเหรอ
อืม มันจะแบบว่ากรึบกรึบ อร่อยดี
อย่าหาว่างี้ผมลองเลยแล้วกัน
เอาให้ดีคีบอะไร
เอากึบกึบลูก
เอาปูอัดมานะปูอัดนะ
ร้อนใส่นั่นเยอะๆเลย ไม่มีกลิ่นเลย ถ้าพี่กินได้อะชาญแกกับฉันน่ะ
อืม
อร่อย
เหมือนกัน มันแบบเหมือนเหมือนกินเอ็นหรือเหมือนกินอะไรสักอย่างอ่ะกระดูกอ่อน
อร่อยอ่ะ
อืม
ผมว่าไม่ลอง
เอา
วาซาบิเยอะๆเลยลูก
<laughs> ลองอะไรอ่ะ
อืมรสชาติดีไม่มีคาวเลยอ่ะ
อร่อยไหมคะ
แม่งอร่อย
ใช่หมดเลย
เป็นทุกอย่าง
คน อันนี้เป็นน้องปูเสฉวน ที่เราจะเห็นได้เยอะมากเลยอ่ะที่หน้าหาดตรงนี้นะคะ ซึ่งคือ มีหน้าหาดเลยมีเยอะมากนี่น้องเดินทั่วไป เดินเล่น
เหี้ยท้อง ไหนดูว่าท้องเป็นไง แม่งวิ่งเร็ววะเนี่ย
สำหรับวันนี้นะคะ เราปิดท้ายวันด้วยการเดินเล่นที่ริมชายหาดค่ะ แล้วก็พาทุกคนนะคะ มาชมบรรยากาศสวยๆของที่นี่ค่ะ นี่ก็คงเป็นคืนสุดท้ายแล้วค่ะ ที่เราจะได้พักผ่อนอยู่ที่เกาะคุ้มนะคะ แล้วพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วค่ะทุกคน สำหรับเช้าวันนี้นะคะ ทุกคนเราก็ตื่นเช้ามาด้วยอากาศที่อึมครึมมากๆค่ะ พร้อมกับฝนที่โปรยปลายลงมานะคะ ตอนเช้าวันนี้อากาศไม่ค่อยดีเลยค่ะ ทุกคนวันนี้เป็นวันที่เรากำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะ อันนี้เป็นอาหารเช้าของเราค่ะ ตอนเช้าวันนี้นะคะ เราทานข้าวต้มกันค่ะทุกคนแล้วก็ทานเป็นอ่าผัดกะเพรานะคะ ไข่ดาวอ่าก็คือจบท้ายทริปวันนี้แล้วนะคะ ก็เราหวังว่าเราคงจะมีโอกาสนะคะ มาเที่ยวที่เกาะคุ้มอีกค่ะ เราบอกเลยค่ะว่าที่นี่นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศดีๆ ชอบธรรมชาติ แล้วก็อยากอยู่กับธรรมชาติค่ะ ที่นี่อาจจะเป็นที่ที่ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์อยู่มากๆเลยค่ะ bye bye นะคะเกาะคุ้มถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะคะ เราก็คงมีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมเยียนกันอีกค่ะ bye bye นะน้องนี้ bye bye ขอบคุณนะคะ ไว้วันหลังมีโอกาสจะแวะมาเที่ยวใหม่ ไปแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
เราหวังว่าการเดินทางครั้งนี้ของเรานะคะ คงจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนที่กำลังอยากจะตัดสินใจออกเดินทางสักครั้งค่ะสำหรับเรานะคะ เราว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวค่ะ ที่ได้ไปในสถานที่แปลกใหม่สำหรับที่นี่เองนะคะ ก็คงเป็นอีกที่หนึ่งค่ะ ที่เราจะประทับใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็หากมีโอกาสเราก็คงอยากจะกลับมาที่นี่อีกค่ะ เกาะคุ้มนะคะ เดินทางไม่ยากเลยค่ะ แล้วที่สำคัญเลยก็เป็นเกาะที่มีธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยหากเพื่อนๆนะคะ มีโอกาสมาที่นี่นะคะ เราแนะนำค่ะว่าที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งค่ะที่น่าสนใจมากๆค่ะ แล้วกลับมาเจอกันอีกนะคะสำหรับคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ